วันนี้พาทุกคนมาวาดรูปจากสี่เหลี่ยมกันค่ะ สัตว์ที่จะวาดวันนี้ก็คือยีราฟ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการร่างภาพนะคะ จะร่างแบบคร่าวๆไปก่อน ด้วยความที่ยีราฟตัวสูงแล้วก็หน้ายาวนะคะ ก็เลยจะวาดสี่เหลี่ยมให้ดูยาวๆขึ้นหน่อย พอได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการลงสี เฟิร์นจะใช้เป็นสีเหลืองเข้มในการระบายหน้านะคะ วาดตาวาดแก้มแล้วก็เติมเขานะคะ ต่อมาก็จะทำลายของยีราฟจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อน สีจมูกของยีราฟจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนที่อ่อนกว่าลายยีราฟลงมาอีกหนึ่งเฉดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการตัดเส้นนะคะ เราจะใช้สีเข้มของบริเวณนั้นขึ้นมา 1-2 เฉดนะคะ ในการตัดเส้น เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นยีราฟแบบน่ารักน่ารักแบบง่ายๆด้วย ลองไปวาดกันดูนะ